สวัสดีค่ะมาพบมาพอกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้แอดก็เดินทางมาบ้านพ่อจำเนาะค่ะก็ได้มาพอคุณศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปถามแนวทาง ตัวเลขในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เนาะค่ะ มาไปฟังน้ำกันค่ะท่านผู้ชมว่างวดนี้คุณศักดิ์สิทธิ์เพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมนะคะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับบุญหลายจึงเห็นหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บุญพ่อมากก็เห็นเจ้าสวัสดีครับผมคนเท่ารู้หน้าไม่รู้ใจครับผม
ค่ะ
มีอ่าแอดมินยังถามมาเลยครับผม
เอาก็อยากถามแนวทางตัวเลขงวดวันที่สิบหกนี่ล่ะได้มาตัวใด
สิบหก
สิบหกกุมภา
สิบหกได้ได้เยอะครับผมแต่ว่างวดก่อนเลเลขหลักหน่วยผมจะเข้าเลยครับผม
ค่ะ
ปักหลักหน่วยผมจะเข้าผมให้ผมให้สวพระสุขผมให้เก้าเจ็ดกับสาม
นั่น
มันเข้าครับผม
เขาเป๊ะตัวนั้น
ครับผม ผมจดให้ผมไปมื้อนั้นผมว่าสิมาดอนพุตาผมไม่ได้มาผมไป
ค่ะ
ตำบลแซ่แล่อำเภอกุมภาวาปี ผมไปผมไปจดเลขดอนพุตาของพ่อจำนี่ละกะทิแล้วก็จดเลขของกุดแห่เพิ่นกะทิ
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นสิโทษโทษกับเบอร์ผมโดยส่วนตัวแล้วเพิ่นก็เอาบัญชีของพระอาจารย์เลยฝากไปทำบุญเลยเพิ่นบอกแล้วเพิ่นบอกผมแล้ว
อืม
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นอีพอคืองี้บ่อยากให้บอกปานใดดิว่าใกล้ๆมือก็ค่อยอยากบอกแล้วว่า แต่ว่ากันจากได้มันก็มีอยู่ให้อยู่ก็สิเอาไปเป็นแนวทางลงทุนก่อน
อ๋อ
ครับ
อยากได้อยู่
เพื่อเพิ่นอยากหยิบลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบสองใบจ้ะ
แต่ว่า ครับผม ผมเอามาเลยนี่นี่ผมนี่
โอ้หยิบไว้แล้ว
อืมนั่น
นี่นี่นี่
พร้อม
เย็บไว้ทีละ
แต่กันเนาะ
เอาไปซะก่อน
คือคือเข้าใจ <laughs> จะว่าให้ฟังแต่ว่าแตกแท้ครับผม
แตกอีกแล้วงวดบางหันกัน
กันเมื่อเมื่อสุดท้ายผม ผมติดธุระกันไม่ได้ติดธุระผมจะมาอยู่วันที่สามสิบเอ็ดที่นัดกันว่าจะมาให้ครับผมแต่ว่าเลขที่ผมมั่นใจอีหลีก็คือแปดเจ็ดเจ็ดแปดแต่ว่าผมบ่ได้เว้าบ่เคยเว้าอยู่นี่ปลายๆอยู่แต่ว่ามันไปออกเข้าเกตขึ้นไปแต้มหนึง
ครับ
ค่ะ
ครับผม แต่ว่าก็ถือเลขปักหลักหน่วยอยู่ครับ ผมก็จดเลขปูตาปูจำให้ก็ถือถือคือเก่าครับ ผมก็กันกันกันจากมีโชคได้คือเก่า
ค่ะ
รวมทั้งบุญคือเก่าของกุฎแฮกับกับเขาครับ ผมจดให้เพราะว่าผู้เพิ่นรู้จักผมแล้ว
ค่ะ
แต่ว่า อ่า นี่ครับผมนี่
อ๋อ ได้แล้ว
ครับผมนี่
อ่า
นี่เลขแปดเก้านี่
เก้าแปดแปดเก้านั่นบ่ค่ะ
ครับผมแปดเก้าเก้าแปดกัน
อย่ามือบังนะ
ครับผมแปดเก้าเก้าแปด
เห็นนั่นนะครับ เอาบังยังไว้นะบังเจ็ดสี่เจ็ดกันนะเออนั่นแหละ
เดี๋ยวให้ผมบอกให้ฟังกัน
เอาเว้าบัด
เออว่า
คือมันจะแต่ว่าเพิ่นปูเฮาก็ไม่ได้บอกหรอกแต่ว่ามันหนามันหนาชื่อคือมันหนาจะแม่น
เว้า
น่าจะมา น่าจะใช่
คือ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 เพิ่นสิบอกก่อนเพิ่นก็ได้ปัดหนี้เลขตัวนี้
อืม
คือบอกเดี๋ยวนี้คือคือเลขเพิ่นก็ได้ปัดหนี้มือสุดท้ายเพิ่นอาจจะปัดหนี้คือ คือเลขมันหลายชุดแต่ว่าเพิ่นสิเพิ่นก็ได้ปัดหนี้ครับผมเข้าเข้าใจป่ะผม
ค่ะ
ครับ
คือคือเพิ่นเพ่งไว้แล้ว แต่ว่าก็ได้ปัดออก
อืม
ฮอดมือเพิ่นอาจสิปัดออกหรือบ่ปัดออกก็ได้
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นจะบอกวันที่สิบห้า
ค่ะ
คือเลขตัวนี้คือคือเป็นเลขอ่า แถวปูแถวนี้แหละเพิ่นให้เพราะง่ายๆเลย
ค่ะ
ปูปูปูเฮานี่นะแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นบ่ให้บอก
อืมบ่ให้
ค่ะ
จ้ะบัดบ่อยบอก
บอก
แปดเก้าแต่ว่าสองแปดนี่คือเลขตามตามผม
ตามงวดก่อนเนาะ
ถูกต้องครับตามงวดก่อนคือกับสองหามันจะมาน้ำกัน
จ้ะ
ค่ะ
กันกันว่าตามสองแปดก็คือเล่นสองหาเลยครับ ผม กันมาตามสองแปดแต่ว่าอันนี้จะเป็นเป็นเลขสามตัวเลขบน
ค่ะ
เจ็ดสี่เจ็ดนะ
วันอังคารครับ ผม คือมันจะออกวันอังคาร
เจ็ดสี่เจ็ดน่าจะหาบเลขน่าจะหาบเป็นปะ
แล้วก็ แต่ว่าเพิ่นให้มาจังสี่ที่ผม
ค่ะ
นี่เพิ่นให้มาจังสี่
เจ็ดสี่เจ็ด
แนวทางเพิ่นให้มาจังสี่
ค่ะอันแต่ว่าคุณ
แต่แต่บอกบอกผู้ให้บ่ได้แต่ว่ามีแนวทางมาจังสี่
ค่ะ
คือคือผมมักส่วนตัวผม
ค่ะ
แต่จะเอาไปไปลงทุนก็บ่เป็นหยังก็ง่ายผมไปไปเสี่ยงดวงก็บ่เป็นหยังคือต้องเป็นลอตเตอรี่นะครับ ผม แต่ว่าอันนี้ อันนี้คือสามตัว
ค่ะ
ค่ะคุณศักดิ์สิทธิ์
สามตัวนี่
มักตัวใดเป็นพิเศษอยู่ในนี่
อืมพี่พี่แล้วครับผมเลขทางนี้มันจะสายกุดแฮนี่
เด้
นี่เก้ากับเจ็ด
อืม
อืม
เก้ากับเจ็ด
น่าจะให้ตัวนี้ครับ ผมเลขปูกุญแฮวันที่สิบห้าเพราะมันจะออกอยู่ตัวนี้ เพิ่นก็ให้ตัวมันตัวมันออกนะครับ ผมให้ตัวอื่นมาได้
อืม
อืม
เอาเก้าเจ็ดมันออกแล้วแหม่จางวดบางหนึ่ง
วัดสิเป็นเจ็ดเก้าบ่กัน
ครับ ผมมันออกบนออกล่างก็ได้หรือคือหมายความว่ามันสิอยู่หลักสิบมือหลักหน่วยก็ได้สองตัวนี้เพื่อนสิให้
มัน มันก็เป็นได้
โอ้เก้ากับเจ็ด
เก้ากับเจ็ดเลขปูกุดแฮนาจะให้ตัวนี้สิหลักหน่วยหรือหลักสิบก็ได้
อ๋อจ้ะ
ค่ะ
เขาเข้าใจผมบอกว่าจะให้ผมยกตัวอย่างให้ฟัง
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับครับเข้าใจครับ
คือเพิ่นจะปล่อยเลขวันที่สิบห้าบ่เจ็ดกับเก้านี่บ่อยู่หลักสิบกับหลักหน่วย
มีแน่นอนเลข
มี
อืม
สองตัวนี้
แน่นอน
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
ค่ะ
กันจะลงทุนกันกันบ่มักนี่ กันบ่มักชุดนี่ที่ผมชอบเป็นพิเศษนี่นี่นี่ชุดทั้งนาจะชอบเป็นพิเศษนี่
จ้ะ
กากาให้ชื่อติดเก้ากับเจ็ดไว้สิบก็ได้หน่วยก็ได้ เพราะว่าเพิ่นจะบอกตัวนี้อยู่แล้วเลขคุณแฮวันที่สิบห้านี่เพราะมันจะออกอยู่นี่เลขวันที่หนึ่งมันจะแตกอยู่นี่ว่าง่ายๆเลยผม
อืม ค่ะ
วันที่โอ้วันที่สิบหกสิบหกสิบหก
สิบหกกุมภ
วันที่สิบ
กุมภา
า
หกกุมภา
สิบหกกุมภา
แตกแน่
นี่ครับผมแตกแน่แต่ว่าบางเที่ยมันอาจจะมานะมาเป็นครูได้ผม มาเป็นครูก็ไม้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าก็ได้
ค่ะแม่นค่ะ
กันมามาเป็นครูบ่บ่เจ็ดกับเก้ามา
โอ้จับไปไม่ปวดจับไปเลย
ยกตัวอย่างนอกจากอย่าง
เข้าใจป่ะครับผม
เห็นเลขนะ
เพื่อเพื่อเอฟ ซี เพิ่นบ่เข้าใจยกตัวอย่างอาจจะเป็นสามเก้าหรือว่าเก้าสาม
เออก็ได้ที่ต้อง
หรือว่าเจ็ดสามสามเจ็ดนี่คือบ่ตัวใดตัวหนึ่งต้องมา
คือครับผม
แม่นเนาะค่ะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังเด้อค่ะ
ที่บ่แน่อาจจะมาเบิดทั้งสองก็ได้ผมทั้งเก้าทั้งเจ็ดก็ได้
บ่แน่อาจจะเป็นเก้าเจ็ดหรือว่าเจ็ดเก้าก็ได้คือเก่าเนาะค่ะ
ครับครับผม เพราะว่าเพิ่นบอกผมแล้วดิ
เส้นของ
แต่ว่าเลขมันสายพุ่นสายกุนแฮพุ่นผม แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นสายอี
ค่ะ
สายปูตาบ่
พ่อเฮา สายพ่อตาเฮา
อ๋อฟังทางนี้เป็นสายปูตา
ครับผมแต่ว่าเพิ่นของผมนี่เพิ่นบอกผมนี่บ่ได้บอกว่าบ่บ่เป็น
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
พ่อจำบอกดิ
แม่นจ้ะ
ค่ะ
สิว่าไปไปว่าพ่อจำบอกบ่แม่นแต่ว่า
แม่นจ้ะ
ค่ะ
ผมสัมผัสเอง
อันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์นี่สัมผัส
เส้น
ครับผมถูกต้อง
น่าจะมาคุณศักดิ์สิทธิ์สัมผัสได้เนาะ
ค่ะ
ครับผมถูกต้อง
ค่ะ ก็เลยมาเว้าเป็นแนวทางให้พี่น้องเพิ่นได้ไปพิจารณาและวิเคราะห์เบิ่งเนาะ
ครับครับ ครับผมแต่ว่าอันนี้กุญแฮตั้งนี่
ค่ะกุดแฮนี่
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้บอกดิ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าวันที่หาเพิ่นบอกน่าจะติดเจ็ดกับเก้า
ค่ะค่ะในความรู้สึกในเส้นของคุณศักดิ์สิทธิ์
ถูกต้องครับผม
น่าจะมา
ครับผม เพราะว่ามันจะออกตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ
อืมเข้าใจค่ะ
อักษรมงคลจะออกตัวนี้ วันที่สิบหกสิบหกกุมภาครับผม
วัน ค่ะ
ลงทุนไว้กันกันกันมากกันนักก็ได้บ่นักก็ได้แล้วต้องงบผม แต่ว่าได้รางวัลแท้ครับผม
คันติดเก้าติดเจ็ดนี่ติจ้า
ครับผมเมื่อว่าน่าจะพลาดครับผม
ว่าน่าจะพลาดเนาะ
ไม่น่าพลาดนะคะ
ครับผม ถ้าถ้าเพิ่นปล่อยเลขดิผม
ค่ะวันที่สิบห้า
เพิ่นปล่อยเลขน่าจะมีเจ็ดกับเก้าครับ ผม วันที่สิบห้า
อืม ความน่าจะมา
ครับผม
แต่ว่าคุณศักดิ์สิทธิ์หยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบแล้วจ้ะ
ครับผม ห่วย
หยิบไว้ไป
หลายใบอยู่ดิแต่ว่าติดกระเป๋ามาเอาเอาเอา
เอามาโชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำแน่
เอาเอาเอา เนี่ย
บ่แม่นของ
นี่
ของกันเล่าของก็ได้มา
ไม่ได้ตัวครับผมนี่ นี่
อ๋อ
เพราะว่าปู่เพิ่นบ
อ๋อ
อ๋อ
อก
เราหยิบเจ็ดเก้าไว้อีหลีพี่น้องสี่เจ็ดเก้า
บ่บ่ได้ตัวครับ เพราะว่าปู่เพิ่นบอกครับ ผม
ค่ะ
ผมผมบ่โกหกนี่เพราะผมบ่ได้โกหกครับเพิ่นบอกผมแล้วปู่น่ะ แต่ว่าปู่ที่บอกแต่ว่าบ่บ่แม่นพระบนวัดที่บอกบอกไง
หนึ่ง ภูมิ
ค่ะ
ภูมิปู
ครับผม
สัมผัสเพิ่นสัมผัสได้
ภูมิ
ครับผม
ปูอยู่ที่วัดนะคะบ่แม่นพระ
ครับผมบ่แม่นพระบ่แม่นหยังนี่เพิ่นเพิ่นบอกผมแล้ว
เป็นภูมิ
หนึ่งสามเก้าสี่เจ็ดเก้าเนาะ
ค่ะ
ครับผม ครับผม
ที่หยิบใบใบนั่นเด้ใบทั้งไตตัวเดียวกันปะ
ครับ เอาเลขชุดครับชุดหนึ่งสองใบเพื่อดีครับ ผมสิบสองล้าน
อ๋อชุด
ได้แท้ครับ
อ๋อ
ผมนี่สิบสองล้านครับผมแตกแน่นอน
แตกแน่ ค่ะ
ติดมาติดมาใบเดียวครับผมหยิบมือนี่พร้อมนี่นี่เพิ่นบอกแล้วผมก็หยิบเลย
อ๋อ
เพิ่นบอกแล้วผมก็เลยหยิบเพราะว่าผมเห็นผมหยิบรวมกันเพิ่นบอก
ค่ะ
ค่ะ
ที่ที่อันนั้นเพิ่นบอกลายมือเราชุดนี้ผมหยิบผมเก็บไว้บ้านผมก็เลยบ่ใส่กระเป๋ามา
อันนี้ของกระหยิบมือนี่เลย
ครับ ผมเพราะว่าเพิ่นบอกเด้ผม
ค่ะ
เพิ่นบอกต้องหยิบเด้คือเสี่ยงโชคนะเพิ่นบอกเฮาแล้วเด้กันเฮาบ่หยิบก็
ค่ะแม่นค่ะ
ก็คือก็บ่ได้เพราะว่าเฮาอยู่นำเพิ่นเพิ่นบอกเฮาแล้วถือบ่ถือกระยะแต่ว่าเพิ่นว่ามันมันเป็นตัวนี้วันที่สิบหกนี่
อ๋อ ค่ะ
กันซึว่ากันมักเก้ามื้อเจ้าเอาใส่เก้ายังก็ได้บ่ใส่เกตเพิ่นบอก
จ้ะ
อืม
กันมื้อเจ้ามักเกตบ่เอาใส่เก้ามักเกตยังก็ได้
อืม
แล้วแต่มักแล้วแต่มัก
เจ้าครับผมแล้วแต่มักว่าง่ายครับผมผมมักคู่ผมเลยจับคู่ใส่เลย
ครับ
เจ็ดเก้าเลยติ
ครับผมนี่นี่เรียกปูกุญแฮนี่แต่ว่าเพิ่นก็ได้บอกเด้แต่ว่าเพิ่นบอกผม
แต่ว่า
ค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์นี่คือบอกง่ายๆคือสัมผัสได้หรือว่า
ครับผม
มีเส้นนี่ล่ะมีเส้นคิดว่า
ครับผมผมครับผม
เลขวัดกุดแฮน่าจะมีเก้ากับเจ็ดนี่ล่ะ
ครับผมถูกต้องถูกต้อง
แต่ว่า
แต่ว่า
จ้ะส่วนตัวของคุณศักดิ์สิทธิ์มักเจ็ดเก้าก็เลยหยิบเจ็ดเก้าไว้เลยเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม เพิ่นว่ามันตัวเก่าเพิ่นว่าเงิน
ค่ะ
ตัวเก่ากันก็ก็บ่เนี่ยอาจจะเป็นสองแปดก็ได้ตามไปครับผมนี่ตัวเก่าถ้าว่าตัวเก่านี่มันก็หลายอย่าง
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่า
ปูเพิ่นบอกดิแต่ว่าเพิ่นพระเพิ่นมันอยู่วัดนี่บอก
ค่ะเข้าใจค่ะ
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
ครับผมสิว่าพระว่าพระอยู่วัดว่าปูอยู่วัดบอกว่าแม่นปูผมนี่บอก
ภูมิปลูก
สวัสดีค่ะมาพบมาพอกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้แอดก็เดินทางมาบ้านพ่อจำเนาะค่ะก็ได้มาพอคุณศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปถามแนวทาง ตัวเลขในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เนาะค่ะ มาไปฟังน้ำกันค่ะท่านผู้ชมว่า งวดนี้ คุณศักดิ์สิทธิ์เพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนี้นะคะก็เป็นตัวเลขแนวทางจาก คุณศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ เพิ่นกะให้แนวทางมานะคะ เพิ่นกะมี สัมผัสเนาะค่ะ นี่นะคะ เพิ่นกะให้แนวทางมานะคะ เก้าแปด สองห้า สองแปด สามโตนะคะเจ็ดสี่เจ็ดค่ะ และกะ มีนี่นะคะ เก้าเจ็ด นี่แหละค่ะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะเพราะว่าลอตเตอรี่เราซื้อไว้แล้วหยิบไว้แล้วคือเจ็ดเก้านะคะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมก็เป็นตัวเลขแนวทางจากคุณศักดิ์สิทธิ์นะคะ แอดก็นำมาเสนอท่านผู้ชมเพื่อ แบ่งปันแนวทางเท่านั้นท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังผิดถูกกายาว่าให้กันเด้อค่ะถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ